สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กนำเด้อครับผม คีเมเนซเซนเตอร์เป้าหมายผีตลาดมกราคม โคเซมาเรีย คีเมเนซปราการหลังแอตเลติโกมาดริดตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคม สื่อสเปนรายงานว่าแมนยูของเฮาวางแผนเสริมทัพเพิ่มเติมอีกในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หลังจากผลงานในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ น่าผิดหวัง โดยแพ้ไปแล้ว สาม จาก ห้า เกมแรกพรีเมียร์ลีก แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใส่ใจในการเสริมทัพให้ผู้จัดการทีมอีริกเทนฮากไปมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่การพ่ายแพ้ใน สอง เกมหลังสุดต่ออาร์เซนอล หนึ่งประตูต่อ สาม และไบรตันสกอร์เดียวกันทำให้มองเห็นจุดอ่อนในทีมที่ยังมีอยู่มาก สองเป้าหมายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ ก็คือ หนึ่ง แนวรับคิมิเนสคือเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอุรุกวัยของแอตเลติโกมาดริดและ สอง แนวรุกแซดกานาบิไปอีกทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกสำหรับคิมิเนสวัย ยี่สิบแปด ปีย้ายจากดานูบิโอสโมสรในลีกบ้านเกิด มาอยู่กับแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ลงเล่นไปแล้วเกือบๆ สามร้อย เกม ร่วมทุกรายการ และมีประสบการณ์ในลาลิกาทะลุไปแล้ว สองร้อย เกม ขณะเดียวกันก็เล่นให้ทีมชาติอุรุกวัยไปมากถึง แปดสิบเอ็ด เกม ยิงไปถึง แปด ประตู ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ปัจจุบันคิมิเนสเพิ่งหายเจ็บกลับมาลงเล่นเป็นเกมแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และยังมีสัญญากับต้นสังกัดจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ผีได้วาราน เมาคัมแบ็กสอบแต่ยังบ่ชัวร์ไปมิวนิกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวรับข่าวดี ราฟาเอล วารานกับเมสันเมาปรากฏโตที่สนามซ้อมแคริงตันเมื่อวันอังคาร เว็บไซต์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานว่าวารานกับเมาหายเจ็บกลับมาลงซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงแรกที่เปิดให้สื่อเข้าเมื่อวันอังคารหนึ่งวันก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมแรกที่เฮาสิไปเยือนกับบาเยิร์นมิวนิกเนาะพี่น้องเนาะรายงานของสโมสรบ่มีการยืนยันว่าทั้งวารานกับเมาจะพร้อมสำหรับเกมที่อาริอันอารีนาในเมืองมิวนิกได้หรือบ่จนกว่าอีริกเทนฮากผู้จัดการทีมจะประกาศรายชื่อทีมชุดที่จะออกเดินทางไปเยอรมัน อย่างไรก็ตามการกลับมาลงซ้อมของวารานและเมาถือเป็นข่าวดีสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนเบิร์นลีย์ที่สนามเทิร์ฟมัวร์วันเสาร์นี้เพราะมีโอกาสที่ทั้งสองคนจะกลับมาเป็นตัวเลือกใช้งานของเทนฮากวารานประสบปัญหาบาดเจ็บถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงพักครึ่งของเกมที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สามประตูต่อสองเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมขณะที่เมาเพิ่งลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเพียงสองเกมนับตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าโตมหาศาลห้าสิบห้าล้านปอนด์บวกส่วนเสริมอีกห้าล้านปอนด์เอาล่ะเว้ยพี่น้องอย่างน้อยก็เป็นข่าวดีนะครับเนาะสองโตหลักเข้าเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับนะจังไดก็ถึงอาจจะมีข่าวแย่ๆในช่วงที่ผ่านมาครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมาฝากพี่น้องได้รับฟังกันนะครับเนาะบ่าวแทคก็อยากให้กำลังใจทีมฮักของเฮาเด้อก็ต้องสู้กันไปครับผมเดินหน้ากันไปมองเบิ่งอนาคตต่อไปเฮาเป็นแฟนบอลเฮาก็ต้องให้กำลังใจทีมฮักเฮาต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าทอดทิ้งกันครับผม แฟนผีรออีกนิดอัมราบัตซ้อมเดียวเรียกความฟิตโซฟิยานอัมราบัตกองกลางตัวใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแยกซ้อมเดียวเพื่อเรียกความฟิตเมื่อวันอังคารเว็บไซต์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยการลงซ้อมของอัมราบัตที่สนามซ้อมแคริงตันเมื่อวันอังคารแต่เป็นการแยกซ้อมบ่ได้มีส่วนร่วมกับการซ้อมกลุ่มก่อนเกมไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันพุธที่จะถึงนี้อัมราบัตย้ายจากฟิออเรนติน่ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์เป็นการเซ็นสัญญายืมโตตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ แต่ประสบปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยจนต้องถอนโตออกจากทีมชาติโมร็อกโกที่มีโปรแกรมเตะเดือนกันยายนหลังจากนั้นอัมราบัตก็ว่ามีส่วนร่วมกับเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คาลังออลแทรฟฟอร์ดต่อไบรตันหนึ่งประตูต่อสามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่ตอนนี้มีสัญญาณที่ดีที่ได้เห็นกองกลางทีมชาติโมร็อกโกอยู่ในสนามซ้อมแคริงตันแล้วแม้เป็นการแยกซ้อมเพื่อเรียกความฟิตก็ตามอีกคนที่ลงซ้อมตามลำพังเมื่อวันอังคารก็คือคอบบี้ไมโนกองกลางดาวรุ่งวัยสิบแปดปีที่ได้รับโอกาสจากผู้จัดการทีมอีริกเทนฮากให้ลงสนามในช่วงปรีซีซั่นแต่โชคร้ายที่ประสบปัญหาบาดเจ็บ มีแต่ข่าวลบเดอะซันแฉสี่นักเตะแมนยูทะเลาะกันเองหลังเกมแพ้ไบรตันเดอะซันแท็บลอยด์สื่อดังจากอังกฤษออกมาแฉว่าสี่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทะเลาะกันเองหลังเกมที่พ่ายคาบ้านต่อไบรตันหนึ่งประตูต่อสามแมนยูไนเต็ดของเฮามีแต่ข่าวลบๆในช่วงนี้โดยล่าสุดมีการเปิดเผยถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวของพวกเขาว่าบรูโน่เฟอร์นันด์กัปตันทีมมีปากเสียงกับสกอตแม็กโทมิเน่ หลังเกมล่าสุดขณะเดียวกันคู่หูเซนเตอร์แบ็กในแมตช์ดังกล่าวอย่างลิซันโดมาร์ติเนสและวิกเตอร์ลินเดเลิฟก็ทะเลาะกันเองเช่นกันเนื่องจากผลงานในเกมรับที่เฮ็ดได้น่าผิดหวังทีมของอีริกเทนฮากออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างย่ำแย่เมื่อเก็บได้หกคะแนนเท่านั้นจากห้านัดรั้งอันดับสิบสามของศึกพรีเมียร์ลีกนอกจากสถานการณ์ที่สนามที่บ่ดีแล้วนอกสนามก็แย่พอๆกันเมื่อเจดอนซานโชก็ถูกจับซ้อมแยกจากชุดใหญ่หลังไปตอบโต้เทนฮากซึ่งวิจารณ์ว่าเขาซ้อมได้บ่ดีพอส่วนแอนโทนีอยู่ในบราซิลเพื่อแสดงจุดยืนว่าเขาบริสุทธิ์ใจจากข้อกล่าวหาทำลายร่างกายสามหญิงสาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับลงเตะศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกโดยจะออกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกในคืนวันพุธที่จะถึงนี่เนาะพี่น้องเนาะ อาพี่น้องครับผมถึงทีมเฮาสิมีมรสุมต่างๆนานาเนาะครับเนาะบ่าวแทกก็อยากให้กำลังใจทีมฮักเฮาและก็อยากบอกพี่ๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปบ่าวแทกอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหยังครับสายใดมาสิโจมตีทีมเฮาเฮาก็บ่ต้องไปสนใจครับเฮาต้องแข็งไว้เฮาต้องให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะครับเนาะเพื่อสิให้ทีมเฮาก้าวผ่านพ้นจุดนี้ไปได้นะครับผมสำหรับข่าวก็มีประมาณนี้เนาะบ่าวแท็กก็คัดเนื้อหาเน้นๆมาฝากพี่น้องประมาณนี้ก็คือเก่าครับผมใครที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่เด้อกะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแท็กนำเด้อพี่น้องเด้อและที่สำคัญอีกอย่างนึงครับกดติดตามให้บ่าวแท็กนำแน่สำหรับวันนี้บ่าวแท็กไปละครับสวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก